สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 เขียนโดยคุณชัชรินทร์ ไชยวัฒน์มานำเสนอครับ เกินกว่าจะแก้ไขเยียวยา ถ้าบรรดาเราๆท่านๆดันต้องไปติดแงกอยู่แถวแถวฉนวนกาซาช่วงนี้ ยังนึกไม่ออก คิดไม่ออกว่าอาจถึงขั้นกลั้นใจตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเสียที จะดีไม่ดีหรือไม่ประการใด หรือถ้าดันโผล่ไปอยู่แถวแถวงานเทศกาลดนตรีที่อิสราเอล ถูกกราดยิง ถูกจับแก้ผ้า มันจะทรมานทรกรรม ยิ่งกว่าวิ่งหนีมือปืนอายุ 14 แถวแถวห้างสยามพารากอนมากน้อยขนาดไหน หรือเอาแค่ต้องไปเกิดเป็นพลเมืองยูเครน ต้องอพยพหลบหนีจากประเทศตัวเองกันเป็นสิบสิบล้าน ไม่งั้นก็ต้องนอนรอจรวดกระสุนปืนใหญ่จากกองทัพรัสเซีย แค่นี้ก็น่าจะมีน้ำหนักพอที่อยากจะไปเกิดใหม่ได้อย่างสมเหตุสมผล ดีกว่าต้องมาเป็นมนุษย์มนาในแบบผิดที่ผิดทาง ผิดจังหวะเวลาอยู่แล้วแน่ๆ เฮ้ย ให้ตายเถอะ โลกยุคนี้สมัยนี้ อะไรมันช่างโหดเลวดี น่าเกลียด น่าชัง น่าเบื่อ น่าหน่ายเท่านี้ย่อมไม่มีอีกแล้ว ด้วยเหตุนี้ต้องถือเป็นโชคดีโชคช่วย เป็นบุญวาสนาบุญบังเอิญอย่างมิอาจปฏิเสธ ที่มีโอกาสเกิดในประเทศไทยแลนด์แดนสยามของหมู่เฮาทั้งหลาย ไม่ว่าจะประเทศกูมีกันในแบบไหนอย่างไร คือยังพออยู่รอดปลอดภัยได้อย่างไม่ต้องดิ้นรนทรมานทรกรรมมากมายเกินไปนัก แถมขนาดอยู่เฉยๆ ยังอาจถูกยัดเยียด ถูกแจกเงินรายละเป็นหมื่นๆ ไม่เว้นเศรษฐียาจกอีกสักด้วยต่างหาก ดังนั้นถ้าลองหัดอยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ ไม่ซุกซุกซนซน ไม่สัปปดนวันละมากมายจนเกินไป โอกาสเดือดเนื้อร้อนใจ ทุกข์ทรมาน มันคงไม่ถึงกับเกิดกันได้ง่ายๆ โดยเฉพาะถ้าไม่คิดดิ้นรน กระวนกระวาย หัดพึงพอใจอยู่กับความเรียบๆง่ายๆ อันถือเป็นความปกติ หรือถือเป็นศีลในรูปหนึ่งรูปใด ที่ควรยึดเอาไว้มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่โอกาส คือโลกช่วงนี้มันเป็นโลกช่วงโชคดีที่ตายก่อนเอาจริงๆนั่นแหละท่าน หรือแทบไม่เหลืออะไรให้เป็นแก่นเป็นสาร เป็นแรงกระตุ้นแรงจูงใจสำหรับการมีชีวิตอยู่มากมายสักเท่าไหร่ เป็นโลกในช่วงอวสารพินีอย่างที่ศาสนาเชนเขาว่าไว้ ช่วงแห่งการหมุนลง อันนำมาซึ่งความเสื่อมของแทบทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนจะนำไปสู่การหมุนขึ้น หรือช่วงอุตสารพินีในตอนไหนเมื่อไหร่ คงหนีไม่พ้นต้องอาศัยแรงผลักแรงดันจากการหมุนลงนั่นแหละ เป็นตัวช่วยยกระดับความรู้สึกนึกคิดและจิตใจ หรือจนกว่าโลกทั้งโลกมันจะเกิดอาการเข็ดฟัน ดังที่อภิมหาพระท่านพุทธทาสภิกขุท่านว่าไว้ขึ้นมาจริงๆ อันนั้นนั่นเอง ที่อาจค่อยๆนำมาซึ่งความก้าวหน้า ความเจริญเติบโตทางจิตใจ ส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถอยู่ร่วมกันโดยสันติภาพสันติธรรมได้อย่างแท้จริง เหมือนอย่างฉากสถานการณ์ในยุคสัตถันดรกับอะไรประมาณนั้น ยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเล็งเห็นโดยวิสัยทัศน์ปรีชาญาณใดๆก็แล้วแต่ ว่าบรรดามวลมนุษย์ทั้งหลายจะเห็นกันและกันว่าเป็นเนื้อเลยหันมาอาศัยศาสตราวุธอันคมกริบในมือของแต่ละคน สังหารพร่าผลาญใครต่อใคร จนกลายเป็นมิคสัญญีไปทั่วทุกพื้นที่ เว้นแต่เฉพาะครั้งนั้นสัตว์เหล่านั้นมีบางพวกบางกลุ่ม ที่มีความคิดว่าเราอย่าฆ่าใครๆ และอย่าให้ใครๆฆ่าเรา อย่ากระนั้นเลย เราควรเข้าไปตามป่าหญ้าสุมทุมพุ่มไม้ ป่าดงพงชัด ระหว่างเกาะหรือซอกเขา ใช้เง่าไม้ผลไม้ป่ายังชีพเป็นอาหาร ครั้นเมื่อ7 วันผ่านพ้นไป เขาก็พากันออกมาจากสุมทุมพุ่มไม้ ป่าดงพงชัด ระหว่างเกาะและซอกเขา แล้วต่างเริงร่ายินดีที่รอดชีวิต ขับร้องอย่างดีใจเหลือเกิน และจักรำลึกความสิ้นญาติครั้งใหญ่ ว่าเป็นเพราะสมาทานในอกุศลกรรม อย่ากระนั้นเลย เราควรบำเพ็ญกุศลกรรม ละเว้นอกุศลกรรม เริ่มด้วยควรงดเว้นปาณาติบาตเป็นเบื้องแรก คือถ้าหากมันยังไม่รู้สึกเข็ดฟัน มันก็คงยังไม่คิดจะหมุนขึ้นนั่นแหละท่าน ยังหมกมุ่นมัวเมาอยู่กับการเอาแพ้เอาชนะยังสนุกสนานเมามัน อยู่กับการเป็นติ่งโน่นติ่งนี่ ระดับเริ่มเห็นฝ่ายตรงข้ามมีลักษณะไม่ต่างไปจากก้อนเนื้อ หรือมิคสัญญายิ่งเข้าไปทุกที เหมือนอย่างที่บรรดาด้อมทั้งหลาย เขาแสดงออกถึงอารมณ์ ความรู้สึกไว้ใน Facebook Twitter และอะไรต่อมิอะไรทำนองนั้น โอกาสที่จะไปชี้แนะชี้นำให้ลดอาการโกรธเกลียดเคียดแค้น อาฆาตพยาบาทและชิงชัง แทบเป็นไปไม่ได้เอาเลย มีแต่ต้องรอให้แรงเหวี่ยง แรงสวิง มันไปของมันถึงขีดสุด ถึงอาจค่อยๆเลื่อนไหลไปสู่การหมุนขึ้น หรืออาจพอพูดจารู้เรื่องกันได้มั่ง ด้วยเหตุนี้การหันไปใช้ชีวิตอยู่ตามป่าหญ้า ตามสุมทุมพุ่มไม้ ป่าดงพงชัด ระหว่างเกาะและซอกเขา อาศัยผลไม้ป่ายังชีพ ดังเช่นผู้คนบางกลุ่มบางเหล่า ในยุคสัตถันดรกัป จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าดูหมิ่นดูแคลนอะไรเอาเลยแม้แต่น้อย แต่อาจถือเป็นทางออกทางไป หรือทางรอดที่น่าคิดน่าสะกิดใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ต่างไปจากการหันไปให้ความสำคัญกับความเงียบเรียบง่ายๆ ความปกติ ความมีศีลมีธรรมเป็นตัวกำกับ ส่วนจะปลีกวิเวกไปตามช่องตามทางของใครของมันก็แล้วแต่จะว่ากันไป เพราะโดยความเป็นไปของโลก มันชักเป็นอะไรที่เกินไปกว่าความพยายามของมนุษย์ ที่จะแก้ไขเยียวยาได้อีกต่อไปแล้ว มีแต่ต้องหันไปอาศัยกฎเหล็กแห่งธรรมชาติ ที่ถึงแม้จะพร้อมยอมมอบเสรีภาพให้มวลมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม ในอันที่จะทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ เพียงแต่เขาเหล่านั้น ย่อมหนีไม่พ้นที่จะต้องรับผลแห่งการกระทำนั้นๆ โดยไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่อณูเดียว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณชัชรินทร์ ไชยวัฒน์มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty